กราบสวัสดีนะครับ อยู่กับผม SANTiNO1 นะครับ โอเค คลิปนี้กาบ่มีอย่างมากนะครับมื้อนี้ผมสีมาซุ่มนักเตะนะครับ ที่มันแจกฟรีนะครับกาบ่ฮู้นะครับว่ามันสีได้หรือเปล่านะก็คือกูบ่มีตังค์เติมนะครับ ทุกคนก็นั่นแหละนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ผมมา10 ID นะครับ มาเบิ่งนะครับว่ามันสีได้จักโตบ่เอา มาครับทุกคนขอฟอร์ลันก็ดีนะ แต่ว่าตัวใดก็ได้นะครับ ของฟรีอ่ะผมบ่ซีเรียสนะ โอเค ดอกแรกก็บ่มานะกาใครที่ได้ของฟรีนะครับกาเม่นมาได้นะครับ ว่าได้โตอีหยังกันแน่นะ โอเคหาดาว โคตรแป้งเนี่ยตาแรกแม่งหาดาว <laughs> โอ้โห ใครวะเนี่ย เบอร์ซาวนะครับริเวอร์ครับ เอาเดโกโซต้าวาซานโอ้โห ดอกแรกก็หาดาวเลยนะครับ <laughs> มันไก่เคียงว่า โอ้โห เกียบนะครับ เกียบติดนะ มาโอเคนะครับ ทุกคนผมสิมาแบบรวดเร็วนะครับก็คือมันมีหลาย ID นะครับก็เปิดว่าได้ผมกะสีไป ID ต่อไปเลยนะครับ โอเค โอ้โห อันนี้ก็บ่ได้นะครับ รอบที่2นะ มาเบิ่งนะครับว่าสีได้กี่ดาวนะ โอ้โห แต่ว่ารอบนี้มัน3ดาวอ่ะทุกคน โอเคนะครับคันมันบ่ได้เดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนเป็น ID ต่อไปกันเลยนะครับ ทุกคนเพื่อความรวดเร็วนะ กะโอเคนะครับกะ ID นี่บ่ได้นะ โอ้โห ผู้ใดวะเนี่ยโอเคไป ID ต่อไปรถ มาครับ มาครับ ขอสักตัวนะตัวใดก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องเป็นฟอร์รันนะของฟรีอ่ะ กูไม่ซีเรียสอยู่แล้วกูบ่ซีเรียส โอเคนะครับ เอ้า ผู้ใดละปะเนี่ย โอ้โห บอกอีหยังวะริวันโดไหม ของฟรีตำนานนะครับ มีตำนานมาแจกพร้อมนะ แต่ว่า epic เนี่ย โอ้โหบ่ออกว่ะ โอเคมาเบิ่งนะครับว่าสีได้กี่ดาวนะ โอ้โห อังกฤษว่ะ อังกฤษมารัวๆเลยนะครับ3ดาวนะ โอ้โห ใครวะเนี่ย ผู้ใดก็บ่ฮู้นะ โอเค ไป ID ต่อไปกันเลยนะครับ โอเค อย่าจมดูเด้อมึงอย่าจมดูสิมากับมา เอา ขอใส่สูตรมั่วๆไปนะครับ เพื่อมันจะแตกนะ ตัวญี่ปุ่นก็ได้ เอาจากมันซื้ออีหยังบุนี่ โอเค โอ้โห กันยังบอมานะ <laughs> โอ้โห กี่ดาวนะ อังกฤษมาอีกแล้วนะครับ โอ้โห3ดาวอีกเช่นเคยนะ ผู้ใดละบัดเนี่ย กะโอเค เช่นเคยนะครับคันมันบ่ได้ผมสิเปิด ID ต่อไปเลยนะครับ เพราะว่าผมมา10 ID นะทุกคน ไปแล้ว ทุกคนมาต่อนะ กาอยากได้แห้งนะฟอร์รันนะ โอ้ มาแน่จานแม่แน่ถอมาแน่ถอเอา10 ID เนาะเว้ยมันสิบ่แตกจัก ID เลยป่ะนั่นก็บ่แตกอีหลี มาเบิ่งนะครับว่ามันสิเป็น โอ้อังกฤษอีกแล้ว3ดาวนะโอ้โหอังกฤษมาบ่อยป่ะ อ่ะยังไงครับจังหวะนี้เบอร์17นะครับ อ่ะเบอร์17เลมเดลโอ้โหหน้าตามึงนี่เอ้ยแม่นเลมเดลวะเอ้ยบ่แม่นมันซื้ออีหยังว่า อยู่อาร์เซนอลไหม อ่ะโอเคนะครับไปต่อเลยนะครับสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหา ID เปนะครับก็ทักเข้าไปในเพจพี่ได้เลยนะครับการมีขายนะครับหลักร้อยจนหลักพันนะครับผู้ใดอยากได้ราคาใดก็ไปเบิ่งในเพจผมได้เลยนะครับกับมีหลายนะครับมีผ่อนพร้อมนะ ผู้ใดอยากผ่อนก็ไปผ่อนกับผมได้นะครับเริ่มต้น50บาทนะฟังบ่ผิดนะครับผ่อนน่ะเริ่มต้น50บาทนะ โอเคนะครับไปเรื่อยๆนะครับกะหวังว่าสิได้นะ โอ้โหกันยังบ่ออกนะ <laughs> กาเม่นมาได้นะครับผู้ใดได้ของฟรีนะครับเป็นตัวฟอรันหรือว่าเป็นตัวอีหยังกาเม่นมาได้กันแน่นะ ของฟรีอ่ะไม่ต้องเอาอย่างมากเฮ้ยมันสิมากับมาซ้ำนั่นแหละครับ อ่ะขนาดแม่งเติมตังค์ยังบ่ได้เลยนะครับทุกคน โอเคนะครับเฮาสิไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าเฮามาหลาย ID นะทุกคนก็คือมันบ่แตกอะเปลี่ยนไป ID ต่อไปเลยนะ โอเคกะหวังว่ามันสิมานะตัวใดก็ได้เอา มาเบิ่งนะครับ โอ้โห กะบ่มาอีกเช่นเคยนะ โอ้โห10 ID มันสิได้จักโตมานะ อ่ะโอ้โห5ดาวนะ มาเบิ่งนะครับมึงคันมึงเป็นคาซิมิโร่นะกูสิตบหัวมึง เอาผู้ใดปะเนี่ย ไควอลเกอร์นะโอ้โหแมนซิตี้นะ แมนซิตี้นะทุกคน อ่ะโอเคนะครับไปต่อเรื่อยๆนะ กะหวังว่ามันสิได้นะครับทุกคน ขอแน่ตัวใดก็ได้ โอ้ อ่ะมาเบิ่งตำนานนะครับอ่ะโดรานินโยนะ สีออกบ่ซ้ำนั่นแหละ อ้าวบราซิลครับจังหวะนี้คาร์ลอสนะโอ้โหว่าน่าเกลียดนะได้คาร์ลอสนะ อ่ะโอเคไปครับเคนจิไคกาวะ หรือว่าตัวใดก็ได้เอา ขอสักตัวเนี่ยอ่ะ จังหวะนี้ยังไงโอ้โหบ่ออกอีกเช่นเคยว่ะทุกคน ผมว่าบ่ได้เอาคลิปนี้จังใดก็บ่ได้ <laughs> โอ้โห อังกฤษนะครับ3ดาวโอ้โห ผู้ใดบัดนี้ อ่ะเบอร์22นะครับ โอ้โห กะโอเคไป ID ต่อไปกันเลยนะครับทุกคน อ่ะมาต่อนะครับ กะหวังว่าซีได้นะ เคนจิใครก็ว่าหรือว่าฟอรันก็ได้นะ อ่ะโอเคขอเล่นสุดจักหน่อยนะครับเพื่อมันได้นะทุกคน โอ้โหกะบ่มาอีกเช่นเคยนะ อ่ะสำหรับคลิปนี้กะบ่มีอย่างมากมายนะครับก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์พี่หน่อยเด้อซ้ำนี่แหละครับก็คือ10 ID อ่ะ บ่ได้จักโตเลยนะ ก็โอเคนะครับก็ไปเจอกันคลิปหน้ากันเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่นะเด้อซ้ำนั่นแหละครับไปแล้วเด้อ